พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกายคู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนการตอบสนองที่น่าขนลุกบทเรียนจากพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบพระธรรมข้อที่ยี่สิบเก้าและเมื่อเขามาถึงบ้านของตนแล้วเขาเอาศพภรรยาน้อยของตนมาและเอามีดหั่นศพนั้นออกเป็นชิ้นๆพร้อมกับกระดูกของเธอเป็นสิบสองชิ้นด้วยกันและส่งชิ้นส่วนเหล่านั้นไปทั่วเขตแดนของอิสราเอลเช้าวันต่อมาคนเลวีผู้นี้พบว่าภรรยาน้อยของเขาตายแล้วเขาจึงประกาศเรียกให้คนทั้งชาติมาทำการพิพากษาเขาทำสิ่งนั้นโดยการนำศพของภรรยาน้อยมาหั่นเป็นสิบสองชิ้นแล้วเขาก็ส่งชิ้นส่วนเหล่านั้นไปทั่วเขตแดนต่างๆของอิสราเอลดังนั้นทุกคนที่เห็นจึงพูดว่าเรื่องอย่างนี้ไม่มีใครเคยเห็นตั้งแต่วันเวลาที่ชนชาติอิสราเอลออกมาจากแผ่นดินแห่งอียิปต์จนถึงทุกวันนี้จงตรึกตรองปรึกษากันดูและแสดงความคิดเห็นเถิดการส่งชิ้นส่วนศพที่ถูกหันไปยังเผ่าต่างๆนั้นเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้ความผิดที่กระทำต่อผู้หญิงที่ถูกฆ่าคนนี้ไปปรากฏต่อสายตาของคนทั้งชาติเมื่อพูดถึงการกระทำคล้ายๆกันนี้ที่กระทำโดยซาอูลพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเอ็ดข้อเจ็ดซาอูลส่งชิ้นส่วนวัวที่ถูกหั่นไปพร้อมกับคำขู่ว่าเขาจะกระทำแบบนี้กับวัวของทุกคนที่ไม่ตามเขาออกไปรบถ้าพูดกันตามจริงแล้วคนเลวีไม่มีสิทธิ์จะทำอะไรแบบนี้แต่เขาแสดงให้ชนชาตินี้เห็นว่า สิ่งใดอาจเกิดขึ้นภายในพรมแดนอิสราเอลและสิ่งใดอาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ในอิสราเอลถ้าสิ่งนี้ไม่ถูกหยุดยั้งหรือถูกตรวจสอบถ้าการประพฤติเช่นนี้ไม่ถูกขจัดออกไปจากอิสราเอลผู้หญิงทุกคนก็อาจประสบชะตาแบบนี้ได้เช่นกันคนเลวีชี้ให้เห็นสภาพไร้ขื่อแปที่ลุกลามอยู่ในอิสราเอลซึ่งผู้คนไม่เคารพสิทธิแห่งการต้อนรับแขกอีกต่อไปและสิทธิของผู้เป็นเจ้าบ้านก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปและในแผ่นดินนี้กำลังมีคนประพฤติสิ่งน่าสะอิดสะเอียนของคนต่างชาติแบบเดียวกับชาวเมืองโสโดม ข้อคิด ข้อหนึ่ง ให้ทุกคนปลีกตัวไปอยู่ตามลำพังและชั่งน้ำหนักเรื่องนั้นอย่างครบถ้วนและไม่ลำเอียงตามความคิดของเขาเอง ข้อสอง แล้วให้ทุกคนฟังคำแนะนำของเพื่อนให้ทราบความเห็นของเพื่อนและเหตุผลของเพื่อนแล้วชั่งน้ำหนักดู ข้อสาม จากนั้นให้ทุกคนพูดสิ่งที่เขาคิดและลงคะแนนเสียงตามจิตสำนึกของเขา แมทธิว เฮนรี่ ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขออย่าให้เราประพฤติตามอย่างความบาปของคนในโลกนี้แต่ขอให้เราพึ่งพาพระองค์ศึกษาพระวจนะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ดีกว่าอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน